ซึ่งวันนี้เราจะพามาที่ชุมชนหนองกุงจังหวัดมหาสารคาม ที่มาชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เขาให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างไอโอดีนให้กับสมาชิกในชุมชนให้ได้รับกันอย่างพอเพียงและทั่วถึงนั่นเองค่ะ
ก็ก่อนที่เราจะทำโรงเรียนนวัตกรรมนะคะ เราก็มีปัญหาในเรื่องของ โรคขาดสารไอโอดีนเหมือนกันนะคะ ก็คือ ที่เราตรวจนะคะ เราเขตอำเภอแกดำหรือว่ารวมทั้งตำบลหนองกุงเราจะเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ก็คือ ในกลุ่มหญิงมีครรภ์เนี่ยจะพบว่าหลังจากตรวจไปปัสสาวะนะคะ จะปริมาณสารไอโอดีนที่ออกมานี่จะน้อยนะคะ ซึ่งจะบ่งบอกว่าการได้รับ สารไอโอดีนในกลุ่มนี้นี่จะน้อย ซึ่งจะส่งผลกับทารก ในครรภ์นะ
สำหรับวิธีการของชุมชนที่จะกระจายไอโอดีนให้ทั่วถึงทุกบ้านนั้นนะคะ ก็มีการทำผ่านกลุ่มอสม.ของชุมชน และเมื่อผู้นำได้ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของไอโอดีนแก่เหล่าอสม.แล้ว ทุกคนก็จะกระจายกันไปแต่ละบ้าน โดยมีอุปกรณ์สำคัญก็คือกระเป๋าไอโอมอน ซึ่งจะบรรจุอุปกรณ์ที่จะช่วยดูแลชาวบ้านให้ได้รับไอโอดีนอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะที่หน้าบ้านของทุกคนยังมีลักษณะที่บอกถึงสมาชิกภายในบ้าน และความต้องการไอโอดีนของแต่ละคนอีกด้วยค่ะ
ชุมชนได้คิดนวัตกรรมขึ้นมาโดยใช้ รูปหัวใจนะคะสื่อถึงความรักความห่วงใยเป็น3สีนะคะ ก็คือสีแดงนะคะ สีแดงก็หมายถึงหญิงมีครรภ์นะคะ หญิงมีครรภ์ซึ่งกลุ่มนี้นี่จำเป็นต้องได้รับสารไอโอดีนเป็นจำนวนมากเพราะว่า เชื่อมโยงถึงเด็กในครรภ์นะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ ก็เป็นความรักอีกหนึ่งก็คือ เราจะดูแลในกลุ่มแรกเกิดถึง3ปีนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับสารไอโอดีน เช่นกันนะคะ แล้วสำหรับกลุ่มที่3นะคะใช้สีม่วงนะคะ เหตุที่ใช้สีม่วงนะคะก็คือเพราะว่าสีม่วงเนี่ยเป็นสีของสมเด็จพระเทพนะคะ ซึ่ง พระองค์นะคะให้ความห่วงใยในเรื่องของ โรคขาดสารไอโอดีนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เราจะเป็นการดูแลในกลุ่มผู้ป่วยโรคขาดสารไอโอดีนนะคะ จากที่เราใช้สัญลักษณ์นี้นะคะทำให้ชุมชนนะคะเข้าใจในเรื่องของการที่จะมาดูแลสุขภาพ พี่น้องในของตนเองนี่ ได้อย่างดีนะคะ แล้วเกิดความรักความห่วงใยกันนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกชุมชนนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของไอโอดีนที่มีต่อสมาชิกทุกคนแบบนี้บ้างจังเลยละค่ะ เพราะไม่ใช่แค่เด็กไทยจะได้มีระดับสติปัญญาหรือว่า IQ ที่สูงขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่สุขภาพของคนไทยทุกคนในทุกบ้านนั้นนะคะ ก็จะแข็งแรงตามไปด้วยอย่างแน่นอนเลยละค่ะ